ผู้โดยสารที่รู้จักถนนเส้นนี้ดีเกินไป หลังจากคืนนั้น คืนที่ผมเจอร้านซึ่งไม่ควรมีอยู่ ผมพยายามไม่คิดถึงมัน ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ไม่ได้กลับไปพิสูจน์ และพยายามหลีกเลี่ยงถนนเส้นเดิมในเวลากลางคืน แต่บางครั้ง ชีวิตก็ไม่ได้ให้เราเลือกเส้นทางได้เสมอ คืนหนึ่ง เกือบเที่ยงคืน ผมต้องขับรถออกไปธุระจำเป็น ถนนหลักรถติด แผนที่ในมือถือแนะนำทางลัด และผมก็รู้ตัวช้าเกินไป ว่าทางลัดนั้น คือถนนเส้นเดิม ผมถอนหายใจ แต่ก็ขับต่อ เพราะคิดว่าคืนนี้คงไม่มีอะไร ฝนไม่ตก ถนนแห้ง ไฟถนนเปิดครบ ทุกอย่างดูปกติเกินกว่าที่ผมจะกังวล จนกระทั่ง โทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายจากแอปเรียกรถ ผู้โดยสารอยู่ไม่ไกล แค่ปากทางถนนเส้นนี้ ผมลังเลอยู่ไม่กี่วินาที ก่อนจะกดรับ รถจอด ชายคนหนึ่งเปิดประตูขึ้นมา เขาอายุประมาณ ห้าสิบ ใส่เสื้อเชิ้ตสีซีด หน้าตาธรรมดามาก ธรรมดาจนถ้าผมเจอเขาตอนกลางวัน ผมคงจำหน้าไม่ได้ เขานั่งเบาะหลัง ปิดประตู แล้วพูดขึ้นมาเบาๆ ไปต่อได้เลยครับ ผมมองกระจกหลัง รอให้เขาบอกจุดหมาย แต่เขาไม่พูดอะไรต่อ ผมจึงถามว่า ไปที่ไหนครับ ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเหมือนคิดดีแล้ว ขับไปตามทางนี้ เดี๋ยวผมบอกเองครับ น้ำเสียงของเขาไม่ใช่คำสั่ง แต่ก็ไม่ใช่คำขอ เหมือนคนที่คุ้นเคยกับถนนเส้นนี้มากกว่าผม ผมพยักหน้า ทั้งที่ในใจเริ่มรู้สึกแปลก รถเคลื่อนออกไป ไฟถนนเริ่มห่างขึ้น เขาบอกให้เลี้ยวก่อนถึงสามแยกที่ผมยังไม่ทันเห็นในแผนที่ เขาบอกให้ชะลอ ตรงช่วงถนนที่ผมเคยจอดรถคืนนั้น หัวใจผมเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผมพยายามทำเสียงให้ปกติ แล้วถามว่า คุณมาทางนี้บ่อยเหรอครับ เขาหัวเราะเบาๆ ไม่ดัง แต่ฟังแล้วเหมือนเสียงคนที่เคยหัวเราะแบบนี้มานาน บ่อยกว่าที่คุณคิดครับ ผมไม่ได้ถามต่อ รถวิ่งผ่านจุดหนึ่งที่ผมจำได้ดี ที่ซึ่งร้านเล็กๆ เคยตั้งอยู่ ชายคนนั้นพูดขึ้นมา เมื่อก่อน ตรงนี้มีร้านอยู่หลังหนึ่งนะ มือผมกำพวงมาลัยแน่น ครับ ผมตอบทั้งที่คอแห้ง เขาพูดต่อเหมือนเล่าเรื่องทั่วๆไป เปิดเฉพาะบางคืน ไม่ใช่ทุกคนจะเห็น ผมไม่กล้าถามว่าเขาหมายถึงอะไร ผมไม่อยากรู้คำตอบ รถเริ่มเข้าเขตที่ไม่มีบ้านคน ไฟถนนดับไปทีละดวง เหมือนมีใครค่อยๆปิดมัน ผมชะลอรถโดยไม่รู้ตัว แล้วชายคนนั้นก็พูด ไม่ต้องกลัวครับ คืนนี้ ถนนแค่อยากให้คุณจำมันได้อีกครั้ง ประโยคนั้นทำให้ผมเหยียบเบรก รถหยุดสนิท ผมหันไปมองกระจกหลัง เบาะนั่ง ว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่ ไม่มีเสียงเปิดประตู ไม่มีเสียงก้าวเท้า เหมือนเขาไม่เคยขึ้นรถผมมาเลย แอปในโทรศัพท์แจ้งว่า สิ้นสุดการเดินทาง ไม่มีข้อมูลผู้โดยสาร ไม่มีชื่อ ไม่มีประวัติ ผมนั่งอยู่ในรถนานกว่าที่คิด ก่อนจะสตาร์ทรถใหม่ แล้วขับออกมา คืนนั้น ผมกลับถึงบ้าน โดยไม่รู้ว่าขับออกมาจากถนนเส้นนั้นตอนไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแน่ใจ คือ ผมไม่ได้เป็นคนเดียวที่จำถนนเส้นนี้ได้ และถนนเส้นนี้ก็ยังจำผมได้ดี เกินไป บางถนนไม่ได้รอให้เราหลง แค่รอให้เราจำมันได้อีกครั้ง และเมื่อถึงคืนหนึ่ง ที่ถนนจำเราก่อน เราอาจไม่มีโอกาสเลือกเส้นทาง เหมือนเดิมอีกเลย